โซบะเย็นเส้นแซลมอน แซลมอนที่เป็นเส้นๆเฮ้ อุ้ย โคตรอร่อย
หนำใจอ่ะ กินกิน เฮ้ย กลางคืนหนูนอนไม่หลับเลย เพราะกาแฟแน่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยแสงเข้าพอดีสวยๆเลย วันนี้เป็นเมนูประยุกต์ที่คิดว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์เพราะว่านี่ก็อยากกินเพราะว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม ครับ
ก็คือโซบะเย็นเส้นแซลมอน
ไม่ใช่เส้นโซบะแบบที่เป็นแป้งหรืออะไรนะ
เป็นแซลมอนที่เป็นเส้นๆ
ใช่ เราเอาแซลมอนมาทำเป็นเส้นเลย
เราได้แซลมอนมาแล้ว เพราะว่าเราสั่งจากแอป Delivery นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดครึ่งตัวไปซื้อที่ห้างจะแพงมาก เรากำลังจะไปดูของเพิ่มเติม
ไป
สิบห้าบาทน่ารักใสๆตัวเล็กริบๆของจำเป็นหมดแล้ว แค่นี้เองค่ะเราออกมาซื้อแค่ต้นหอม แล้วก็เราจะดูของแกล้มไปดีกว่า
ไป
แรมแรม ไข่กุ้ง ดูน่าอร่อยจังเลย
เอาไปสิ
ขนม <laughs> ตอนนี้เรา
ซื้อเสร็จเรียบร้อย
ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
กำลังเดินทางกลับครับ ลุยๆใช่
หิวแซลมอนไม่ไหวแล้วไปดีกว่า กลับมาแล้ว
ครับ
โอเคแซลมอนเราไม่ได้ซื้อข้างนอกนะคะ เราสั่งมา ครึ่งตัว
อืม
เขาแล่หนังมาให้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเส้นโซบะกันทำเลยป่ะ
ไป เปิดประตูแมวฟู
หวังว่าน่าใจ นี่
มาแล้วเส้นสด
นี่สวยไหม
<laughs>
One hour later.
เฮ้ หั่นจนมืด
อืม
ตรงนี้คือซอสนัตซี่
จากคลิปซูชิแซลมอนยักษ์
เอออันนี้ แล้วก็จะมีดั้งเดิมของเขาก็คือเป็นซอสโซบะเย็นเลย อันนี้
อืม
<laughs> ครึ่งหนึ่ง
อ๋อคือเขาเอาอันนี้ผสมน้ำเย็นเลย
อันนี้ใช่
อ๋อ
ไปศึกษา นี่ถ้วยหนึ่ง
ครับ
อ่ะเท่านี้ละกัน
อืม
อ่ะใส่น้ำเย็นมาในนี้ โอเค เกินหน่อยได้เพราะว่าหนูคิดว่ามันอาจจะเค็ม
อืม เรียบร้อยครับ
มันทำง่ายมากค่ะทุกคนอ่ะชิมก่อน
แล้ว คน
คน
ไม่ใช่ อ่ะ ชิม อืม เป็นไร
ขึ้นตา
หวานนะดิ
เค็มโอเค เพราะว่าแซลมอนมันมัน
อืม
ประมาณนี้บีบีโอเคใช่ไหม
ครับ เราจะใส่
นี่ หอม เฮ้ย
วาซาบิใส่ไหม
ใช่จื๊บ ละลาย ไปเลย
หมดเลยปะ
แล้วแต่เลยป๊าป๊าเป็นเซียนโซบะเย็นป๊าป๊าอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไป
อืม หมดเลย
โอ้ยหอมมากเลย
อ่ะ เราจะเริ่มจากซอสอันไหนก่อนโซบะนี่เนาะ
สังเกตเพราะว่าทำไมมีควัน
<laughs>
ลืมใส่น้ำตาล อุ้ย
โอ้จิ้มมานะ
โอเคโอเค
อืม
อุ้ยขอโทษค่ะ ตื่นเต้นมึงไม้สั้น
พอไหม หนึ่งสอง
อืม
อื้อหือ อร่อยมากเลยอ่ะ
เยี่ยมไปเลยอ่ะ
ปลาแซลมอนหวานมาก
อืม
ซอสพอดีนะมันไม่เค็มเกินไปนะ
อืมหนูว่ามันดีขึ้นเพราะมีวาซาบิด้วยคุ้มค่ากับการหั่นอ่ะมันกินได้พอดีมากเลยอ่ะ อืมกับแก้มหน่อย
อ๋อ ปึ๊บ
เหมือนจะบู
เออ หนึ่งสอง
อือหือ อ๋อชาเข้มมาก
อืม
ต้องใส่วาซาบิหน่อยนึงไหม
อืม
แต่อร่อยอือหือโคตรอร่อยเลย
อืม อืม
อืม
อืม
เยี่ยม
ตัดเลี่ยน
อืม
มานี่ไข่หวาน เออค่ะ
หนึ่งสอง ทำไมเขาทำชั้นแบบเนียนละเอียดเลย
อืมเนี่ย
อืม อืมเดี๋ยว อืมเขาซอสของคุณโต้งคงอร่อยเสมอหนูอะเตรียมเศษแซลมอนเพราะเหตุการณ์นี้
อันนี้ไปเพิ่มไอ้นี่ไปด้วยนะ
เพิ่มไหน
ฮันนี่มัสตาร์ด
อ๋อ
อืม
อืม คุณพระคุณเจ้า
อือหืออร่อยมาก
อร่อยอืมอืมคือแซลมอนคือโหป๊าเยี่ยมมากอะ
อือหือมันนวลมากอ่ะ อืม ชิมไหนดี อืมจัดไป หนึ่งสอง อืม อือหือ อันนี้มันจะเค็มๆให้อารมณ์เหมือนแบบโซบะ
ก็มันน้ำโซบะเย็นเลยปะ
อืมตัวอันนี้ก็เป็นซอสนัตซี่จะหวานหวาน
หวานเค็มเปรี้ยวนิดๆอันนี้คือดีสำหรับหนูนะคือมันเนี่ยคือดีเสมอแล้วใส่วาซาบินะลองลองลองอีกรอบเลยไหมแบบใส่วาซาบิ
อืม
โอ้ย
อือหือ
จิ้มตาหนูละ
แล้วครับ
<laughs> ยาวจัด
หนึ่งสอง
อือหืออือหือ
อืมอร่อย
อืมเข้มข้นมากๆมีขนม
อืม อื้อหือหวานเจี๊ยบ
หนูกินนี่ดีกว่า นี่เนี่ยของโปรดหนู
ผักตั้งหลายแหล่
หวานเจี๊ยบอืมเฮ้ยหนูว่าอันนี้ไปจิ้มน้ำนั้นก็ได้
เหรอ
อืม
หนึ่งสอง
อืม
อืมอร่อยแต่ว่า
รสชาติเจือจาง กินอะไร
อืมอืมเอาเลย
เหมือนมันสบีมันเยอะมันแสบตาตอนนี้ อืม อืม
อร่อยนะ
โคตรอร่อย คิดว่านะมันต้องดีจริง
ๆอือ
เราตอนนี้
เยอะไป
เหมือนอยู่ในไอตรงนี้ ขนมอร่อย
อืม
บอกว่ามันไม่หยิบอันที่อยู่แบบสมมติใช่ไหมทำไมแบบว่าไม่หยิบตรงนี้บีบีไปหยิบตรงนี้
มันเท่กว่าไง
อืมอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม
นี่ลองจิ้มรวมได้ไหม
อือหือ เป็นไง
แยกก็ดีละ ชาแบบ เข้ามาก
อืม
อือหือกินยังไม่พูดไม่จานนะเนี้ย
ใช่หิวจัด
อือหือ ขนม
อร่อยชอบขนม
อืม
ชอบขนม
นี่พอทักไปเขาเขาก็ฟังเอาเขาหน่อยแต่นี่
อืม
มันเท่อะ ไม่เห็นรู้สึกเท่เลย
รู้สึก
หนูแบบไม่อยากให้มันไม่เรียงเอาไปพังหมดเลยทั้งขบวนมันต้องมีคนที่เป็นแบบว่าเหมือนประมาณคนที่เห็นรูปแล้วแบบหรืออะไรไม่เข้าที่เข้าทางก็จะแบบหงุดหงิดอ่ะ
อืม
มีกระเบื้องอยู่แค่ช่องเดียวทำไมไม่แบบไม่หันอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้วางอีกนิดนึงก็จะตรงแล้วอะไรเงี้ยหนูเป็นประเภทนั้นอะ แต่เขาไม่ใช่เขาใช้ชีวิตง่ายๆจะมีสิ่งเดียวที่ป๊าป๊าเป็นอย่างนั้นคือในคอม
อืม
ในคอมป๊าป๊าต้องแบบ ฟิงเรียบร้อยแต่ข้างนอกไม่จ้ะ
ทุกอย่างจะถูกจัดวางอย่างดี
อืม ดูดิจะเค็มขึ้นตาไหม อืมอืมอืมน้องดึงส่วนที่ดีของคนนี้ไปชะล้างในคนนี้แทน
อืม
โอ้ยโหถ้ามีอะโวคาโดนะ
อืมลืมเลยเนี่ย
อือหือลืมถึงเลยหายไปนานหายไปหลายคลิปเลยอะ
อืม มันเต็มที่อ่ะมันหนำใจอ่ะ อืม
ก็ไม่คิดว่าโซบะเย็นจะทำง่ายขนาดนี้พอไปหาวิธีทำแล้วบอกเฮ้ยแค่นี้เองเหรอแค่มีน้องขวดนั้นกับน้ำเปล่ากับวาซาบิคือได้แล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
แต่ต้มเส้นยากหน่อยแต่โชคดีไม่มีเส้นหั่นเส้นนานหน่อยอันนี้หั่นเส้น
เพราะเป็นเส้นปลา
ไอหั่นจนปวดหลังอะ มันนี่หนูเตรียมเรื่องมาเล่าเนี่ยนะ
อะไรครับ
ขิงดีกว่ามีม่วงๆเตรียมเรื่องมาเล่าม่วง
ไม่มีเลย
ๆจริงอันนี้จริงทุกคนคือเขาไม่ได้เล่นมุก หนูเรื่องเยอะหนูไม่บอกหรอกหนูไม่เล่าละ
<laughs> หนูเตรียมอะไรมา อ่า
อย่างที่รู้กันคือเรานอนหลับยากใช่ไหมแล้วเขาก็จะเข้านอนก่อนเราถึงจะนอนข้างกันแต่เขาจะหลับก่อนเวลาเราโดนมองอะเราจะรู้สึกใช่ไหมหรือบางครั้งเรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบเล่นปุ๊บสอง แป๊บนึงขำอยู่ภาพมันติดตา
<laughs>
เล่นเล่นปุ๊บแล้วมันรู้สึกได้บางอย่างแล้วหันไปจึ๊กมาทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วจ้องอยู่อย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ยป้า คือแวบนึงตอนนั้นอะป้าหรือเปล่า
น่าก็มอง
เบ่งตาในที่มืดแล้วมองในที่มืดด้วยนะคิดดูทุกคนว่าหมาทำอะไรอ่ะ
ดูเมื่อไหร่จะนอน
ไม่ปกติคือแบบว่าแบบไปแล้วเตะอากาศ แล้วก็หลับไปเธอเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ อืม
ต้องถามทุกคนหน่อยเคยปวดหัวไหม
เคย
วันนั้นปวดหัว วันนั้นจะถ่ายซื้อของถ่ายคลิปหรืออะไรนี่แหละปวดหัวปวดหัวมากไม่ไหวอย่างนี้ก็ลุกขึ้นมากินยา
ในฟูกุปะ อืม
แล้วก็ทำอะไรปุ๊บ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 แล้วก็นอนพัก
ก็ก็ก็ถูกแล้ว
แล้วตื่นขึ้นมายังไม่หายยังคงปวดอยู่
<laughs> หายแล้วมันบอกมันก็ดีขึ้นแล้ว
ยังคง บอกว่าดีขึ้นก็ยังปวดอยู่แล้วไปห้างไปกินชาบูสุกี้ยากิพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยความทรงจำหายไปเลยอะว่าเราเคยปวดหัวมีมีแบบสบายเดินผิว
มันกินยาไปแล้วไง
พอไปกินอะไรที่แบบอร่อยอร่อยอะพักอิ่มปุ๊บ ปุ๊บหายไปเลย
แต่ก็จริงอะ
แค่กินอะไรอร่อยอร่อย
<laughs> ไม่รู้ดิมันลืมมั้ง
ลืมจริงๆไม่ได้ปวดหัวหรอก
ปวดคุณหนูกินยาเลยนะวันนั้นอะ
อืมแล้วก็จะมีเรื่องกาแฟ โอ้โห จะเปิดโรงงานกาแฟแล้วอ่ะไม่หยุดไม่หย่อนต่อไปเนี้ยจะเลิกกินกาแฟแล้วนะหลังบ่ายสามกินเหมือนเดิม <laughs> ช่วงนี้กินเหมือนเดิมกินตลอดกินกินกินเฮ้ยกลางคืนหนูนอนไม่หลับเลยเพราะกาแฟแน่นอน
<laughs>
สองสามเดือนแล้วอ่ะ
ทำไม
ก็กินเหมือนเดิม
แต่ก็ลดแล้วนะคะเนี่ยกาแฟ
เห็นนะยังกินอยู่
มันหอมอะ คือใจจริงวันนี้หนูตั้งใจจะกินโคจูจัง
เออลืมเลยเนาะ
ใช่ <laughs> มาหน่อย น่าจะเป็นคำสุดท้ายของของคืนนี้
อืม หนึ่งสอง
อือหืออืม
อือหือมันหวาน
<laughs> อร่อยมาก
โคจูจังหวาน
อืม
แล้วหวานน้ำผึ้ง
มันมีน้ำผึ้งเหรอ
ไม่รู้
น้ำตาล น้ำตาล มันมีน้ำผึ้งอีหลัก ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง nattong นะคะ
ครับผมวันนี้เป็นเมนู
โซบะเย็นเส้นแซลมอนสด
อืม
แซลมอนหั่นเป็นเส้น
ปลาแซลมอนหั่นเป็นเส้นยาวๆแล้วเดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะครับจะเป็นเมนูอะไรกับพวกเรา
นัด
ต้องครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจนถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย